วันดีนดสน,นุกฟรีดีดดทุกวันวันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้แกปล่อยให้มันได้ของสำคัญแบบนั้นไปได้ยังไงเดี๋ยวผมค่อยเ่าให้ฟังทีหลังตอนนี้ส่งมือดีที่พร้อมลงมือมาให้ผมด่วนเลยกัะชั้นชิดแบบนี้ฉันจะไปเสกจากที่ไหนมาให้แกได้วะแกต้องลงมือเองอะไรนะนี่หมายความว่าผมต้องใช่ ปล่อยเอาไว้ไม่ได้แกอย่าให้ความพยายามที่ตั้งใจทำมาตั้งหลายปีพังพอนังนั้นคนเดียวเข้าใจไหม จริงเหรอคะคุณลินแล้วนี่หาเจอหรือยังคะยังเลยค่ะแต่ว่าคุณพ่อเอาโทรศัพท์คุณทัดไปด้วยลินก็เลยจะโทรมาถามนันทว่าคุณพ่อได้โทรหาบ้างไหมคะไม่มีเลยค่ะล,นลินก็ติดต่อคุณพ่อไม่ได้เหมือนกันนะคะไม่รู้ว่าแปตหกดรวอว่าสัญ,ญญาณไม่ดีหรือเปล่าอะออคุณลินคะคุณพราวโทรมาค่ะไปรับโทรศัพท์พราวกอนก็นได้ค่ะถ้าลินเจอคุณพ่อจะติดต่อกลับไปนะคะนัทค่ะรับสายนานดินัทรับสายเร็ว น้าน้าทำอะไรอยู่คะทำไมให้พาวลอสายคุณพาวขอโทษทีค่ะพอดีนะติดสายคุณลินอยู่ค่ะคุณพามีเรื่องอะไรด่วนไหมคะพาวได้หนังสือแต่งตั้งประธานบริษัทมาแล้วนะคะพาวอยากรีบเอาไปให้เลยแต่ว่าพาวจะไม่ไปที่บ้านนะคะเราออกไปเจอกันข้างนอกได้ไหมคะได้ค่ะนี่งั้นเราเจอกันต่อไปเนียนๆ๋ยวมีพิรุธ เเาอแล้วเจอกันค่ะนันดเดอะมึงร่วมมือกับนันดเดยวนี่อลไจะตัวแป๊บไปไปจ้า <cười> ai, <laughs> Ah! <Ai. cười> oh, <wait. No. cười> ขอร้องกลัวมึงขอร้องก,ก,กูอะไรตอนนี้วกะกูพยายามเตือนมึงมาตลอดแต่มึงก็ไม่ฟังไงพราวจะไม่ทำนะนี่สมมติว่ากูเชื่อมึงว่ามึงจะไม่ทำแต่ไอคนที่ร่วมมือด้วยกับมึงมันจะไม่หยุดเอานะสิเดี๋ยวเราจะไม่บอกคนอื่นว่าทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิดอีตุนเห็นแค่ลูกในน้องแมวนะยังไงเนี่ยก็เป็นหลานพี่แมว ยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัวครอบครัวครอบครัวกูไม่เคยอยากเป็นครอบครัวเดียวกับมึงมึงรู้ไหมทุกวันนี้กูเสียใจเย็นกูทมานแค่ไหนกูต้องพยายามทำตัวให้เป็นหนึ่งในวงเล่าไสาเนี่ยพวกมึงมันก็เป็นแค่บากในเกมแก้แค้นของพวกกูก็เท่านั้นแหละไหวไหมวะไงอ่ะมึงอยากรู้่ ถ้ามึงอยากรู้มึงก็ไปถ่ายว่ารองพ่อของมึงที่อยู่ในนรกก็ล้วกันมั ช,ชยแอปวันดีสนุกฟรีดีทุกวันแอปเดียวที่รวมละครซีรีส์ววไรลตี้ซิทคอมจากช่องวัน31ช่อง GMM 25และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น GMM TV หรือเชนดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ลดตรงนี้ได้เลยค่ะดูที่คนเหงาแต่จะทาให้ใจของฉันมันไม่อบชาว